ไปเดินเล่นดูเห็ดกันนะคะ ตอนนี้มีเห็ดข้าวโพดกำลังออกนะ เดินเลาะไปข้างทางแบบนี้ค่ะ เราจะไปดูกันนะคะ วันนี้จะได้เห็ดหรือเปล่า นี่อีกอันหนึ่งนะคะ อันใหญ่ มันเป็นข้าวโพดที่เป็นลาค่ะ อันนี้ก็ใช่นะคะ แต่ว่าอันนี้แก่แล้ว นี่นะ นี่ นี่ค่ะ เจอแล้วนะคะ ต้นนี้มันออกที่ข้อนะคะ ข้อของข้าวโพดค่ะ เป็นเห็ดนะอันนี้ ดูอันนี้ค่ะ อันนี้คือมันแก่หมดแล้วนะคะเนี่ย มันออกตามต้น ตามข้อค่ะ นี่ค่ะ อันนี้น้องยังไม่แก่นะคะ มันเพิ่งพา นี่ จะเก็บแบบนี้ มีใครมาเหยียบ แต่อันนี้แก่นะคะ ได้อันนี้ค่ะ นี่นะคะ เดินมาตั้งนานแล้วเพิ่งเจออันแรก อุ้ย อุ้ย ตก นี่ค่ะ เห็ดข้าวโพดนะคะ เจอแล้วค่ะ มันออกที่คอนะคะ นี่ นี่ ดูค่ะ นี่ เราเห็นอันนี้คันหนึ่งนะคะ นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มันจะออกเป็นเม็ดๆอย่างเงี้ย จะเด็ด มันตก นี่ ต้นนี้โตแล้วนะคะ นี่ ที่เรายักไว้เมื่อวันก่อน แล้วก็เด็ดเป็นเม็ดๆไปนะคะ เห็ดทั้งนั้นเลยนะคะ อืม เอาไปทั้งฝักเลยมัน นี่อีกนะคะ อันนี้ฝักหนึ่ง นี่อีกค่ะ อึ๊บ เราก็จะเอาแต่หัวมัน ดูอันนี้ค่ะ อันนี้เป็นที่ยอดมันนะคะ เราก็จะเก็บแต่ตรงหัวมัน นี่ค่ะ ปึ๊บ อันนี้ค่ะ อันนี้ อันนี้ก็แก่แล้ว ไม่เอาแล้วนะคะ มันแก่ เจออันใหญ่นะ อึ๊บ อันนี้ค่ะ เจออีกแล้วนะคะ นี่ ทำไมวันก่อนมาไม่เห็นล่ะ มันแก่หมด นี่อันนี้ยังพอได้นะคะ เดี๋ยวไปเลือกเอา นี่นะคะ เอาแต่เห็ดค่ะ ดูอันนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นนะคะ มีเม็ดหนึ่ง ดูอันนี้ค่ะ นี่มีหลายเม็ดเลย ก็เด็ดแต่เป็นเม็ดๆแบบนี้ไป นี่ค่ะ นี่ฝักนี้ก็เป็นนะคะ ฝักที่มันจะเป็นคือข้าวโพดที่มันไม่สมบูรณ์นะคะ มันก็จะออกเป็นเห็ด โอ้ย นี่คือเห็ดนะ เห็ดค่ะ นี่ อันนี้ก็มีอีกนะ นี่ มันเกิดจากข้าวโพดที่มันเสียนะ มันจะออกเป็นเห็ดแบบนี้ ตรงโน้นก็มีอีก เราจะมุดเข้าไปเอา อึ๊บ เนี่ยค่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้มุดเข้ามานะคะ ออกเป็นเห็ดแบบนี้ค่ะ